สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Cartier ในรุ่น Tank Solo Size Large ในรหัส Ref WSTA 0028 ปี 2021 เป็นงานเซอร์วิสล้างเครื่องแล้วก็เปลี่ยนถ่านนะครับ อันดับขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเซอร์วิสนาฬิกาเรือนนี้นั้น เราจะต้องนำนาฬิกาออกมาตรวจเช็คสภาพเครื่องก่อนนะครับ ว่าเครื่องนั้นยังทำงานอยู่ในสภาพดีไหมนะครับ โดยการเช็คชุด circuit นะครับชุดจักรต่างๆนะครับ รวมถึงแป้นทับจักร แล้วก็เราต้องนำนาฬิกาออกมาเช็คสภาพก่อนนะครับ ว่าเครื่องนั้นมีอาการสาหัสขนาดไหนนะครับ เมื่อได้ตรวจเช็คสภาพก็เห็นว่าแผงวงจรหรือที่เรียกกันว่า circuit รวมถึงรางถ่านนั้นมีอาการน้ำกรดถ่านละลายนะครับ จึงได้ทำการแจ้งลูกค้าว่าควรจะล้างเครื่องจะดีกว่านะครับ เพื่อจะยืดอายุการใช้งานของนาฬิกานะครับ ก่อนที่เราจะนำทุกชิ้นส่วนนะครับไปล้างทำความสะอาดนะครับ เพื่อให้นาฬิกากลับมาเดินเที่ยงตรงนะครับ แล้วก็ไม่มีอาการหยุดเดินนะครับ เนื่องจากเมื่อน้ำกรดถ่านละลายนะครับ จะเกิดการออกซิไดซ์ที่เขี้ยวถ่านนะครับทำให้เกิดแรงต้านทานนะครับ หรือว่าโหลดอยู่ที่เขี้ยวถ่านนะครับทำให้กระแสไฟนั้นจ่ายไฟให้กับ circuit แบบกินถ่านนะครับ ที่มาของเครื่องกินถ่านก็เป็นอย่างในภาพนั่นเองนะฮะและเมื่อเราทำการล้างทำความสะอาดเสร็จนะครับ ก็นำมาหยอดน้ำมันจักรให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะประกอบเข้าไปกับตัวเรือนนะครับ มาดูวิธีการบำรุงรักษานาฬิกาในระบบ Quartz กันนะครับ นาฬิการะบบ Quartz นั้นจะทำงานตลอดเวลานะครับ ไม่มีการหยุดพักแม้ว่าจะใส่หรือไม่ได้ใส่นะครับ นาฬิการะบบ Quartz นั้นทำงานตลอดเวลาจนหมดถ่านนะครับ การหมดถ่านของนาฬิกา Quartz นะครับ ถ้าเป็นถ่านที่ดีจะอยู่ได้ถึง 2 ปีนะครับ และการเปลี่ยนถ่านนาฬิกาในระบบ Quartz นั้นไม่ควรทิ้งระยะห่างเกิน 2 ปี เปลี่ยน 1 ครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าทิ้งเกิน 2 ปีจะทำให้น้ำกรดถ่านนั้นละลายนะครับ และการล้างเครื่องนาฬิกาควรจะอยู่ที่ 3-5 ปีครั้งนะครับ ในนาฬิการะบบถ่านนะครับ หรือครั้งที่ 2 ของการเปลี่ยนถ่านนะครับ ครบ 4 ปีค่อยมาล้างเครื่องก็ได้นะครับ หรือจะล้างก่อนก็ดีนะครับ อยู่ที่ 3 ปีก็ได้นะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจที่จะมาเซอร์วิสนาฬิกากับทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งเป็นบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์นะครับ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ www.modify-watch.com นะครับ และตอนนี้เรามีช่องทางใหม่นะครับ จะเป็น Line Official นะฮะ สามารถทักของ Line Official ของทาง Modify Watch Company Limited นะครับ เพื่อส่งรูปภาพนาฬิกาของท่านนะครับ ติดต่อสอบถามนะครับ เราจะมีแอดมินตอบคำถามให้นะครับ และจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะที่แคปชั่นนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ทั้ง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน สวัสดีครับ